มาต่อกันที่ข้อควรระวังของคนเกิดวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์หน้านี้ค่ะ เรามาดูกันว่าสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้มีข้อควรระวังอะไรบ้าง ขอพี่ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้มี guideline อะไรบ้างที่ต้องระวัง สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์จ้ะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์หน้านี้นะคะ เห็นใจสำหรับคนที่เป็นเดอะแบกนะคะ เป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ ภาระของคุณค่อนข้างจะหนักหน่วงกันเลยทีเดียว มีภาระค่าใช้จ่ายที่เยอะมากค่ะสำหรับคนเกิด วันอาทิตย์ ในสัปดาห์หน้า ไพ่บอกว่าถ้ามีเวลาว่างนะคะ หาเวลาว่างทำบุญใส่บาตรบ้างนะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ มีข้อวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ แต่ในช่วงปลายสัปดาห์จะมีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามานะคะ เป็นก้อนเล็กๆเนาะอาจจะเป็นเงินพิเศษ เงินจากโชคลาภหรือเงินจากความเมตตาเอ็นดู หรือว่าเงินสนับสนุนที่มาจากเด็ก ก็เป็นไปได้ค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้เนาะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะตึงเครียดวิตกกังวลนะคะ กังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินกับภาระที่แบกอยู่กลัวหมุนไม่ผ่านนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ยังไงเป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์อ้อแล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับข้อขาข้อเข่าด้วยนะคะ เส้นเอ็นเอ็นร้อยหวายด้วยค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ประจำสัปดาห์หน้านี้ ไปก่อนค่ะ